เสียงฝนฟ้าคะนองอย่างบ้าคลั่ง สายลมหวีดหวิวที่พัดแรงบ้างเบาบ้างเป็นบางจังหวะ ต้นไม้น้อยใหญ่ที่ไหวเอนเพราะแรงพระพายที่ถาโถมเข้าใส่ แสงแวบวาบเกิดขึ้น และต่อจากนั้นไม่กี่วินาที เชื่อขนมเจ๊กกินได้เลย ว่าจะเกิดเสียงครืนสนั่นหวั่นไหว จนหลังคาสังกะสีสั่นระรัว ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มันเป็นธรรมดาของฤดูฝน ซึ่งไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัว แต่มันกลับทำให้ผมใจหวิว มือเท้าเย็นเฉียบ เจียนจะเป็นลม ด้วยอาการใจเต้นระทึก เพราะทั้งภาพและเสียงที่กำลังเผชิญหน้าอยู่นี้ มันทำให้ผมหวนนึกไปถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อครั้งอดีต และมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กบ้านนอกอย่างผมไม่ยอมออกหาอยู่หากินตามวิถีชนบท ฝนตกฟ้าร้องน้ำนองครั้งใด ผมจะไม่ยอมออกไปหาจับกบจับเขียดหาปลา หากไม่ได้เห็นแสงตะวัน ความจริงแล้ว ถ้าจะพูดให้ถูก คือตะวันลับฟ้าเมื่อใด ผมจะไม่ออกจากบ้านไปไหนเลย จะเหมาะกว่า เรื่องมันเกิดขึ้นตอนผมอายุได้สัก สิบเอ็ด สิบสอง ปี ตอนนั้นอยู่ในช่วงฤดูฝนเช่นตอนนี้ และคืนที่เกิดเหตุก็เป็นคืนที่ฝนตกหนักลงมาตั้งแต่บ่าย ดังเช่นวันนี้ วันนั้นผมกับเพื่อนสนิทชื่อออสนัดแนะกันตั้งแต่เย็นย่ำ เมื่อถึงยามดึก เราสองคนจะออกไปหาจับกบไปขาย เพราะมันยังอยู่ในช่วงต้นฤดูฝน กบตัวใหญ่ๆ ยังคงออกมาหากิน และชาวบ้านยังจับไปไม่หมด ฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่เด็กบ้านนอกอย่างพวกผมจะหารายได้จากพวกมัน สองทุ่มครึ่ง ผมกับออสเดินออกจากบ้าน ลัดเลาะไปตามทางดินแดงที่เปียกชุ่ม จนกลายเป็นโคลนเหนียวเหนอะหนะ มุ่งหน้าสู่ท้องไร่ท้องนาที่ทอดยาวไกล เหมือนจะไม่รู้จบ ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มซาเม็ดลงแล้ว เราสองคนสาดแสงไฟฉายแบบคาดหน้าผากไปตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ต้องยิ้มแก้มปริเมื่อเห็นแสงสะท้อนของดวงตานับสิบนับร้อยคู่อยู่ตามพื้น นั่นเป็นตาของกบ ไม่ก็เขียดร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลกว่ะ ทำไมไม่เห็นมีใครออกมาหากบหาเขียดเลยวะ ออสถามด้วยความสงสัย พลางก้มลงตะปบมือลงกับพื้นหญ้า คว้าเขียดตัวใหญ่ใส่ถุงผ้ารี ไม่ดีไงวะออส คนน้อยแบบนี้จะได้ไม่มีคู่แข่งไงมึง ไอ้ดีมันก็ดีนั่นละ แต่มันเงียบเหงาวังเวงวิเวกวิเวงโมองเกินไปหน่อยวะ จากนั้น เราสองคนก็ไม่ได้พูดอะไรกันมากมาย ด้วยว่าดวงตาที่สะท้อนแสงนับร้อยร้อยคู่ มันเชิญชวนให้ตั้งหน้าตั้งตาทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนาน จนไม่ออกว่าจะพูดคุยอะไร นอกจากคำว่า ได้อีกตัวแล้วเว้ย เราเดินกันไปเรื่อยๆ จนไม่รู้ตัวเลย ขณะนี้ได้พ้นอาณาเขตของหมู่บ้านตัวเองมาสักระยะแล้ว ป่ายางนาที่ขึ้นหนาทึบ ตัดกับความมืดของท้องฟ้าที่แลบแปรปราบเป็นระยะ ออสหยุดกึก และถามความเห็นผมว่าจะกลับกันเลยดีไหม เพราะดูแล้วเราน่ามาไกลกันไปหน่อย พ้นป่ายางนานี้ไปมีเถียงนาอยู่ไม่ใช่หรอวะ ไหนๆก็มากันขนาดนี้แล้ว กูว่าเรานอนกันที่นั่นเถอะ เช้าแล้วค่อยกลับ ผมเสนอความคิด ออสเงียบไปครู่ใหญ่ เลี้ยวหน้าเหลียวหลังดูระยะทางเพื่อพิจารณาว่าจะเอายังไงต่อดี จนกระทั่งเสียงฟ้าลั่นเปรี้ยง และเสียงสายฝนที่เริ่มโปรยปลายหนาเม็ดมาแต่ไกล ด้วยระยะทางจากจุดที่พวกเรายืนอยู่ขณะนี้ จนถึงหมู่บ้านนั้นค่อนข้างไกลอยู่ไม่น้อย หากจะต้องเดินตากฝนกลับอีก ดูท่าจะหนาวเกินไปหน่อย เพราะเพียงระยะเวลา สามสี่ ชั่วโมงที่เราเดินไล่จับกบกันมา มันก็หนักหนาพอแล้ว ฉะนั้น ความคิดที่ว่าให้เรามุ่งหน้าไปนอนยังเถียงนาของชาวบ้าน ซึ่งอยู่อีกไม่ไกล จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ออสพยักหน้าและเดินนำไปที่นั่นทันที เราเดินเลี่ยงป่ายางนาไม่ยอมเข้าไปข้างใน แม้เสียงกบเสียงอึ่งจะดังระงมลั่นป่วนให้ใจสั่นอยากเข้าไปก็ตาม ด้วยว่าความรกชัฏของที่นั่นอาจมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งอันตรายที่ถึงแก่ชีวิต หากพลาดพลั้งพบกับมันเข้าและถูกฉกกัดโดยไม่รู้ตัว เพียงสิบนาทีกว่าๆแสงไฟก็ฉายให้เห็นเงาของกระท่อมลางๆอยู่ลิบๆเราทั้งคู่เร่งเดินไปที่นั่นโดยเร็วที่สุด ความรู้สึกตอนนี้คือทั้งเหนื่อยหนาวและหิว คิดว่าเมื่อถึงที่นั่นจะก่อไฟขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก และสิ่งที่จะช่วยบรรเทาความหิวของเราได้ ก็คงไม่พ้นกบที่อัดแน่นอยู่ในถุงผ้ารี เพียงแค่คนละตัวก็ช่วยให้อยู่ท้องได้ไม่ยากนะ ยังไม่ทันที่เราจะถึงที่นั่น ต่างคนต่างก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นว่าบริเวณชายป่าซางใหญ่ อันเป็นท้ายของอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งดกครึ้มอยู่ห่างจากตรงนั้นออกไปเกือบครึ่งกิโล มีแสงสีเขียวเรืองเรืองสว่างวาบและดับลงเป็นจังหวะ ออสกระซิบบอกให้ปิดไฟฉายทันที ทำไมวะ ปิดไฟทำไม ผมถามออกไป พร้อมๆกับที่ออสเอื้อมมือมาปิดปากผมพลางจุปากเป็นสัญญาณให้เงียบเสียง ก่อนจะกระซิบด้วยน้ำเสียงอันสั่นเทา แสดงถึงอาการหวาดกลัวที่ผมไม่เคยสัมผัส กระสือ ใจผมกระตุกวูบอย่างแรง แข้งขาดูราวกับจะสิ้นไร้พลังในการทรงตัว เพราะสิ่งที่ออสเอ่ย คือผีสางที่เป็นเรื่องเล่าขานมานานนม แต่ตัวผมไม่เคยเจอ และไม่คิดว่าจะได้เจอสักครั้ง แต่แล้ววันนี้ วันที่ผู้คนมากมายไม่ยอมออกหาคบหากินกันอย่างเคย คืนที่กลางทุ่งกลางนาที่กว้างขวางไกลสุดลูกหูลูกตา มีเพียงเด็กสองคนที่ยืนอยู่เด่นๆไร้เครื่องป้องกันและที่หลบซ่อน โดยมีแสงกระสือ ค่อยๆเคลื่อนตัวมาทางพวกเราช้าๆผมได้เห็นมันแล้วกับตาตัวเอง ออสสะกิดให้ผมกึ่งเดินกึ่งวิ่งตามเข้าไปทางด้านป่ายางนา ด้วยคิดว่าที่นั่น อาจจะมีต้นไม้ใหญ่ให้เราได้หลบซ่อนเร้นกาย จากสายตาของกึ่งผีกึ่งคน ที่ลอยเท้งเต้งอยู่ไกลๆแต่เมื่อผมหันกลับไปมอง ก็ต้องขนลุกวาบ กลัวจนแทบจะร้องไห้ออกมา เพราะแสงกระสือที่ตอนแรกเห็นว่าอยู่ไกลๆบัดนี้ มันกลับมาลอยเอื่อยๆอยู่ห่างจากพวกเราแค่ไม่กี่สิบเมตร และออสก็คงเห็นเช่นเดียวกับผม เพราะเสียงสำลักน้ำลายเหมือนกับมันจะจมน้ำที่ดังมาจากเขา มันดังมากพอที่จะทำให้กระสือร้ายที่ลอยเอื่อยโดยไม่ได้ให้ความสนใจกับเราสองในตอนแรก มันเปลี่ยนท่าทีอย่างฉับพลัน มันลอยวูบดิ่งเข้ามาพร้อมๆกับที่ออสกระชากผมให้หลบเข้าไปซ่อนยังหลังตอไม้ยางนาใหญ่ ที่ถูกโค่นแบบเส้นยาแดงผ่าแปด แสงเลือบและลมเย็นที่ผ่านเหนือหัว ซึ่งมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นคาวจนขมคอ ทำให้ผมร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว สัญชาตญาณการเอาตัวรอด ทำให้ผมกลั้นเสียงสะอื้นจนลืมหายใจ สองตาจ้องเขม็งไปยังหัวมนุษย์ที่มีเพียงพวงไส้ที่ห้อยย้อยระยงระยางและมีแสงสว่างวาบวาบนั้นไม่ยอมให้คลาดเคลื่อนไปไหน มันคงยังไม่รู้ว่าเราซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ เพราะกิริยาที่ลอยวูบไปวูบมา ราวกับกำลังมองหาอะไรสักอย่างนั้น ทำให้ผมมั่นใจ ออสตัวสั่นจนผมรู้สึกได้ และผมเองก็ไม่แพ้กัน ครู่ใหญ่ มันก็ลอยไปอีกทางหนึ่งช้าๆเมื่อเห็นเพียงแค่แสงสว่าง ที่สว่างจนฉาบทับไปตามต้นไม้ต้นตอ แต่ไม่เห็นเจ้าของ ผมก็ผ่อนลมหายใจที่กลั้นไว้จนหูเริ่มอื้อออกมาอย่างแรง ไป ไปกัน ออสกระซิบบอก พร้อมกับคว้าข้อมือผมวิ่งกลับไปยังท้องนาเพื่อกลับบ้านโดยอาการร้อนรน เกือบสิบนาทีแล้ว ที่เรากึ่งเดินกึ่งวิ่งหมอบตัวค้อมต่ำไปตามคันนา ที่สุด ก็คิดว่าคงพ้นระยะอันตรายแล้ว จึงยืดตัวขึ้นเตรียมจะวิ่งตรงกลับบ้าน แต่แล้วก็ต้องชะงักตาค้างอ้าปากหวอ เพราะบัดนี้ กระสือร้ายที่เราคิดว่าลอยหากินอยู่ในป่ายาง มันกลับลอยวูบตามเรามาติดๆโดยไม่กระพริบแสงเล็ดลอดให้เรารู้ตัวเลยสักนิด เอ้ยไอ้นิ่มวิ่ง ออสร้องบอกพร้อมกับออกวิ่งสุดฝีเท้า มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับเสียงหวีดร้องแสดงอาการเกรี้ยวกราดของกระสือที่อยู่เหนือหัวด้านหลัง จังหวะนั้น ผมก้าวพลาดเหยียบลงบนขอบคันนา ทำให้เสียหลักล้มคว่ำหน้าขมำกระสือนั้นพุ่งตรงตามออสไปติดๆเสียงร้องอย่างตกใจของออสดังลั่นทางออกไปเรื่อยๆผมเงยหน้าขึ้นมา พยายามลุกขึ้นยืนและวิ่งตามเพื่อน แต่ก็ไม่สำเร็จ เนื่องด้วยอาการจุกเสียด เพราะหน้าอกกระแทกลงกับพื้นดินที่ถูกยกระดับเพื่อกั้นน้ำและเป็นทางเดินเข้าอย่างจัง ใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะรวบรวมกำลังและออกเดินได้ แต่ทุกครั้งที่เท้าย่ำลงบนพื้น แรงกระแทกนั้นส่งผลให้ผมเจ็บแปลบไปตามซี่โครงจนน้ำตาเล็ด ผมเดินไปข้างหน้า ทั้งที่ไม่รู้ทิศทางเพราะไม่กล้าเปิดไฟ กลัวว่าถ้ากระสือร้ายมันเห็นมันจะพุ่งมาทำร้าย ตัวผมที่อยู่คนเดียวแบบนี้ คงหนีหรือทำอะไรไม่ได้เป็นแน่ ในใจคิดห่วงแต่ออสมันไปอยู่ที่ไหน ถึงบ้านแล้วหรือยัง จะเกิดอันตรายอะไรขึ้นกับเพื่อนคนนี้ของผมหรือเปล่า แต่แล้วก็ต้องยิ้มกว้าง ถอนหายใจยาว เมื่อมีเสียงร้องทักที่คุ้นเคยดังมาจากกอต้นข้าวที่สูงเทียมอกด้านซ้าย ออสนั่นเอง เขาลุกขึ้นยืนได้เดินเข้ามาหาผมด้วยอาการดีใจ แม้ไม่เห็นหน้ากันแต่ผมก็รับรู้ได้ว่าเขายิ้มแน่ๆ ในช่วงเวลานั้น เพราะแม้แต่ผมเองที่ทั้งเจ็บหน้าอกทั้งเหนื่อยจนแทบล้มกระดาตาย การได้พบเพื่อนคนเดียวในเวลานี้ ก็ยังทำให้ยิ้มกว้างได้ไม่ยากเย็นนัก ขอโทษนะเว้ยที่กูทิ้งมึงไว้ไอ้นิ่ม ไม่เป็นไรวะออสกูจะล้มเอง ว่าแต่มึงเหอะเป็นไรมากไหม ผีกระสือนั่นตามมึงไม่ทันใช่ไหมวะ ออสไม่ตอบ เพียงแต่ชักชวนให้ผมรีบกลับบ้านกันได้แล้ว อีกทั้งยังบอกว่ายามนี้ปลอดภัยหายห่วงเปิดไฟได้กระสือนั่นไปแล้ว มึงแน่ใจได้ยังไงวะออส ผมตั้งกระทู้ถามทันทีพลางหันซ้ายหันขวาด้วยอาการหวาดระแวง เออนะมึงเชื่อกูเถอะ มันได้กินแล้วมันอิ่มมันก็กลับบ้านมันไปแล้วสิวะ ได้ยินเช่นนั้น ผมก็นิ่งไปชั่วครู่โดยอาการช้ำใจ แต่แล้วก็ต้องถอนใจยาว เมื่อนึกไปถึงเรื่องราวสารพัดที่ผ่านพบมา ออสเพื่อนผมคนนี้แม้จะอายุเท่ากันกับผม แต่เขาก็สามารถเอาตัวรอดได้ในหลายกรณี ทั้งบางกรณีก็ยังสามารถช่วยเหลือผมให้รอดพ้นเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกันได้อีกด้วย แต่ทันทีที่ผมกดเปิดไฟ แสงสว่างที่สาดทับไปยังตัวของออส ทำให้ทุกความไว้เนื้อเชื่อใจ และความรู้สึกปลอดภัยทุกยามมันดิ่งลงเหว เพราะเพื่อนของผมที่ยืนอยู่ห่างกันเพียงเอื้อมมือถึง ยืนตัวขาวซีดเหมือนไก่ต้ม ริมฝีปากดำคล้ำ ขอบตาหมอง บริเวณลำคอเปรอะไปด้วยเลือดสดๆที่พุ่งเป็นจังหวะตามการเต้นของหัวใจ ผมเข่าอ่อนทิ้งตัวลงกับพื้นก้นจ้ำเบ้าทันที ไอ้นิ่ม มึงเป็นอะไร ออดถามผมด้วยเสียงเย็นเยียบ พร้อมกับก้าวเข้าหายื่นมือมาทำท่าจะช่วยพยุงผม แต่ผมกระเถิบถอยหนีสุดกำลัง พร้อมทั้งชี้มืออันสั่นเทาไปที่เขา ร้องออกมาไม่เป็นภาษา ออสชำนัก พร้อมทั้งมองสำรวจตัวเองก่อนจะนิ่งไป แล้วเขาก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมา เสียงมันก้องสะท้อนราวกับอยู่ในโอ่งน้ำใบใหญ่ ฟังแล้วทั้งรู้สึกหดหู่และขนลุกไปด้วยในเวลาเดียวกัน ออสร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเสียใจ ครู่ใหญ่ก็ปล่อยโฮออกมาดังลั่น พร้อมๆกับสายลมที่กรรโชกเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง มันบอกผม กูยังไม่อยากตาย นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ผมจำได้ เพราะผมมาตื่นขึ้นในช่วงสาย ชาวบ้านที่ออกมาทำนาเขย่าตัวปลุก พอสะดุ้งตื่นผมก็ร้องเอะอะโวยวายขึ้น เพราะความทรงจำเรื่องเมื่อคืนที่หวนกลับเข้ามาในสมองแบบทันท่วงที ชาวบ้านที่ช่วยปลุกผม มองหน้ากันส่งสายตาอยากจะจับความรู้สึก ก่อนจะขยับเปิดทางให้ผมเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่กองอยู่ไม่ไกลจากที่ผมนอนนัก ร่างของออสนอนคว่ำหน้าอยู่ในนาข้าวที่น้ำเจิ่งนอง บริเวณนั้นน้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน เพราะเลือดที่ไหลทะลักออกจากปากแผลที่ลำคอของเขา ออสตายแล้ว จะเพราะกระสือกัดหรือเพราะอะไร ผมไม่อาจรู้แจ้ง แต่ความจริงหนึ่งเดียวที่ยังฝังอยู่ในใจผมตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ คือเพื่อนรักเพียงคนเดียวของผมตาย โดยที่ผมไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย ทั้งที่ตลอดเวลา ผมสามารถรอดพ้นเรื่องต่างๆมาได้ก็เพราะเขา